เด็กคนนั้นนี่นา ซินดี้จังที่เกลียดจานคนนั้นน่ะ นี่มัน วิกตอเรียซินดี้
ฮะ
เป็นนักแสดงละครเวทีที่มีชื่อเสียงซะด้วย
หา นักแสดงเหรอ เห็นบอกว่าเคยเป็นคนรับใช้ที่ไหนสักแห่งมาก่อนไม่ใช่หรือไง ที่ว่าทำจานแตกจนถูกเจ้านายไล่ออกนั่นน่ะ
ดูจากข่าวในนี้ไม่น่าจะเคยมีประวัติแบบนั้นเลยนี่นา แถมมีชื่อเสียงมาตั้งแต่เด็กๆ ฮะ
อะไรเหรอ
พลัดตกจากเวที ผู้หญิงคนนี้ประสบอุบัติเหตุ ตายไปตั้งสิบปีแล้ว
ยาย
แต่แต่แต่ว่าถ้าข่าวที่ลงนั้นเป็นความจริงแล้วก็ แสดงว่ายายนั่นตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่สินะ
ฮะ